Okay, let's go.
ก็ คือต้องบอกว่ามันเกินความคาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเหมือนอยู่เหนือการควบคุมทุกอย่างเลย แต่ว่าก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักที่นู่นได้ร่วมงานกับคอสตูมที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกๆอย่างเราก็ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ
เตรียมตัว เตรียมตัวเป็นยังไงบ้างพี่ฟ้าสำหรับการไปคานส์ครั้งนี้ก่อนไป
มีเวลาน้อยมากแม้กระทั่งบอกว่าพรุ่งนี้จะบินวันนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่จนถึงแบบ5 ทุ่มอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงจนวินาทีสุดท้ายเลยชุดต่อชุดอะไรเงี้ยก็แก้ไขสถานการณ์เรื่องชุดเรื่องหน้าผมกันไป เพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าการเตรียมตัวครั้งนี้เนี่ยเรามีเวลาน้อยมากๆจริง
งั้นแสดงว่าเราก็พอจะทราบ feedback หลังจากที่เราได้มาปรากฏตัวบนพรมแดงอยู่
คือหนูจะบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราก็ได้อ่านเนาะไม่ชอบสำหรับวันแรกต้องบอกว่า
อ่า
เออ
จริงๆวันที่หนูไปเดิน red carpet วันแรกอะ ตอนแรกอะเราไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list จริงๆจะไม่ได้เดินแต่ว่าทางแบรนด์ที่เป็นคริสโตเฟอร์นะคะเขาขอให้เราไปเป็นนางแบบช่วยเดินชุดเขาให้
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งจะเป็นชุดของทางฝรั่งเศสซึ่งจะบอกว่าสไตล์บ้านเขาแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ส่วนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคให้เขาตัดสินใจช่วยกันเลือกชุดแล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินออกไปก็ไม่ได้เป็นชุดที่ทางเราเตรียมไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าภาพรวมเราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วเราก็ชอบแล้วเพราะว่า
อืม
คนไทยอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่บ้านเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็สวยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เหลือเราก็ได้มีการเตรียมชุดกันไปมีเปลี่ยนแผนบ้างเปลี่ยนชุดบ้างก็คือแก้ไขกันหน้างานเลยค่ะ
เพราะหลายคนเขาบอกว่าชุดมันแบบว่าเหมือนแบบ
เออ
ไม่ได้เห็นสัดส่วนจริงๆของอิงฟ้ามันกลายเป็นดูแบบ
อ่า มันไม่ฟิตมันไม่ fit in ตัว
เออ
เลย
เรา
มีโอกาสได้ fitting ก็คือก่อนที่เราจะเดินเลย
เออ
ก็บางอย่างก็แก้ไม่ทันใช่ค่ะ
อืม
อย่างเช่นเรื่องความยาวก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะให้ยาวแบบนั้นหรือว่า
เออ
เขาแก้ไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีเวลา fitting ที่เขาน้อยมากๆใช่ค่ะ
ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรก
เพราะหลายคนเขาบอกว่าวันแรกคือเราแบกชุดเลย
แต่ว่าคริสโตเฟอร์เขาน่ารักมากเลยหนูอยากให้คนไทยแบบใจดีอย่างเขา
เออ ไม่แต่ไม่แต่ชุดไม่สวยชุดไม่สวยแต่แค่เราไม่ได้แค่ fitting ไป
ใช่มันอาจจะเป็นไซส์ของนางแบบที่นู่นแล้วก็เราไม่ได้มีเวลา
เออ
fitting ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ในแง่ของการทำงานเป็นนักแสดงเหรอคะพี่ฟ้าเราเป็นเกี่ยวอะไรจากตรงนั้นมาบ้าง
ตรงนั้นบ้าง
หนูไม่รู้ว่าวันที่16อ่ะวันสุดท้ายที่เราได้เดินนะคะ คือเราได้เดินพรมเดียวกับ แองเจลิน่า
แองเจลิน่าโจลี
คือถ้าหนูรู้หนูจะอยู่ข้างในนานกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราเดินเข้าไปมันก็จะมีทางออกให้เดินออกแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
อ๋อ เออเออ ก็ไปได้
ยืนอยู่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเดิน หนูเดินก่อนเขาแค่ประมาณไม่กี่นาทีประมาณ
อืม
50 นาทีได้
อ๋อ
แล้วก็ได้เจอกับดาราฮอลลีวูดหลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะแอบน้ำตาคลอไปหลายรอบกัน
อืม
ก็
อยากรู้ความรู้สึกแรกของพี่ฟ้าที่เท้าแตะพรมแดงที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
พรมในจอมันเหมือนยาวมากนะคะพอเรามองจากมุมเคนอะแต่ในความเป็นจริงคือมันสั้นมากประมาณเท่านี้ไปถึงตรงนู้นเองคือประมาณ20 39แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเราต้องทำ airtime ตรงนั้นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ภาพหรือว่าได้บรรยากาศตรงนั้นฝากคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนตอนที่หนูเดินลงไปอะไรเงี้ยมันจะมีวันแรกอะค่ะที่เราได้เดินช่วงประมาณ4 ทุ่ม
อืม
สิ่งที่เรารู้สึกว่า complete ก็คือมีช่างภาพประมาณ 2-3 คนเรียกชื่อเราอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
เออ
ทั้งที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราคือใคร
อืม
ใช่ค่ะก็มีแบบประมาณ 2-3 คนที่เรียกแบบว่าอิงฟ้าฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้ยินค่ะตอนที่เดินคู่กับบอสนะคะ
เอออืม อืม เออ
ใช่แต่ว่า
มันใจ ใจฟูเนาะ
ใจฟู
ใจฟู
เออ
หนูก็ยังหันมาบอกบอสว่าบอสเขารู้ชื่อหนูได้ไงอะไร
เอ
เออ
เงี้ย
อ
อุ้ยมาไกลมากเลยเส้นทางอิงฟ้า
ก็
เออ
ใช่มีประมาณ2-3 คนได้ค่ะแต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าต่อไม่ว่าเขาจะรู้ด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ว่าแค่เขาเรียกชื่อเราช่างภาพคน
เออ
red carpet ที่คานอะไรเงี้ยก็ถือว่า complete แล้วค่ะ
อืมอย่างคนอย่าง
แต่
ฟ้าอย่างตอนเดินวันแรกที่เดินคู่กับพี่ณวัฒน์อะมันมีเหมือนมีดราม่าก็เอาไปเล่นกันว่าแบบพี่ณวัฒน์โดนช่างภาพไล่ออกอันนี้
โดนไล่เออ มันยังไงลูก
อยากให้เราอธิบายหน่อยมันคือยังไงลูก
เออเห็นใช่ไหม
มีค่ะเป็นปกติค่ะ
เออเออ
อืม
ซึ่งจริงๆก็แอบลุ้นกลัวบอสจะนอยอยู่แต่ว่าบอสไม่
อืม
อ่
นอยพอเห็นรู
อืม
า
ปในเกตตี้ปั๊บ โอ้ยแบบพี่หล่อเนอะ
เออเขาหล่อ
ดูดีเนาะรอดกล้องนี้เนาะอะไรเงี้ยคือเขาไม่นอยเราก็ดีใจ
เออ เออ เออ
อืม
แต่ว่า เราก็อยู่ในเหตุการณ์ที่อาจจะมีนัก ช่างกล้องบอกว่า
อ่า อาจารย์บอกหน่อย
ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เขานึกว่าเราจะ
เออ
present ชุด
เออ
เพราะว่าหนูไปในนามของแบรนด์คริสโตเฟอร์
เออ
เออ
เขาก็เลยอยากจะถ่ายชุด
อืม อืมอืม
เต็มๆอะไรประมาณนี้
ปีหน้าจะได้เห็นไหมคะพี่ฟ้าคุณแดง
มีแววว่าจะได้เห็นกันอีก
ว้
เอ
ค่ะ
าการเตือนเลย
อ
ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับ Lady B กับคุณบุญเรื่องว่าจะไปในทิศทางไหน
อืมจริงๆสำหรับปีนี้ที่ไป100
เออ
คะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่
ถ้าเรื่องความมุ่งมั่นความตั้งใจก็ให้90แล้วกันค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเรื่องของการเตรียมตัวก็ยังให้ประมาณสัก 50-60 เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราน้อยจริงๆมันทุกอย่างมันกระทันรัดไปหมดเลย
อืม อืม อืมอย่างการไปเมืองคานครั้งนี้หลายคนบอกว่าอิงฟ้า engage โหดมากยอดลงรูปในไอจีทะลุ1 ล้านไลค์
ก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยค่ะแล้วก็แฟนคลับที่นู่นด้วยที่แบบว่าคอยดูว่าเราจะมาลุคไหนลุคไหนแฟนคลับก็ช่วยกันดันแล้วก็
อืม
support เต็มที่เพราะเขาก็รู้ว่า engage เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสื่อที่นู่นที่เขาจะเลือกลงภาพหรือว่าเขาจะเลือกลงข่าวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ฟ้าทีนี้มาอีกหนึ่งดราม่าตอนที่ว่าเราให้สัมภาษณ์เนาะกับทางสื่อต่างประเทศมีคนเอาเรามาเป็นประเด็นว่าทำไมเราให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใช้ล่ามอะไรเงี้ยลูก
ถือว่า
จริงๆมีดาราไทยหลายคนที่มีโอกาสได้ไป เราเลือกที่จะไม่สัมเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้
เออ
ตอนแรกเขาก็ถามหนูว่าหนูอยากจะสัมไหมเพราะว่าถ้าภาพที่ออกมารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีดราม่าอยู่แล้วในการที่เราไม่พูดก็ให้เขาเราก็เขาก็ให้เราเลือกเลยว่าจะสับไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ภาพพอซึ่งหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะสับ
อืม อืมอืม อืม อืม
ก็จะตอบเป็นภาษาไทยเพราะว่าเรามีล่ามไว้ทำไมเรามีล่ามก็ไว้แปลได้ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยคือติดการว่ามองว่าเฮ้ยพูดไทยไม่ได้นั่นแปลว่าแบบ
เออ
ออกมาไม่ดีแต่จริงๆคือมีต่างชาติหลายคนอย่างเช่นลาตินหรือว่าในแถบที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ล่ามเหมือนกัน
อืม
1 ใน 7 คนก็มีประมาณ 2-3 คนที่ใช้ล่าม
อืม
ในการพูดภาษาสื่อกลางภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องปกติสำหรับผมมองว่าเราผ่านดราม่าเรื่องนี้มาหลายครั้งกับการประกวดนางงามและอันนี้น่าจะเป็น
อืม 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 อืมอืม
อีกหนึ่งดราม่าเล็กๆที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ค่าอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำก็โอเคแล้วค่ะ
เออ อืม
ป้ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบหลายคนยังเอาประเด็นในเรื่องภาษาเรามาเป็นจุดตรงเนี้ยในการที่แบบว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรา
พอเรามันไม่มีใครดี 100%
แต่
อืม
คิดว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเก่งเกินคนแล้วอะเพราะว่าบางอย่างเราก็ถนัดด้านนี้เราไม่ถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อย่าไปคิดว่า
เออ
หนูอาจจะถนัดในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคตอาจจะมีอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ก็อยากให้ทุก
อืม
อืม
คนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเพราะว่า ส่วนเวลาที่เราไปที่นู่นน่ะ เวลาเราสัมภาษณ์หรือแบบนักข่าวหรืออะไรก็ตามหรือดาราด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ say sorry เขาก่อนเลยสำหรับแบบภาษาอังกฤษของเราซึ่งเขาจะแบบเฮ้ยไม่ต้อง
อ่า
worry เลยถ้าคุณมีล่ามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกันมาเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่
อ่า
cool มันไม่อะไรก็อยากให้ลองเปิดโลกกว้างเยอะๆแล้วก็ลองมีมุมมองใหม่ๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่เกม
อืม
มันน่าจะหมดยุคของการบูลลี่กันแล้วเพราะว่า
อ่า
จะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ฟ้าได้เห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการ cast นักแสดงเกิดขึ้นอันนี้เราจะมีส่วนในการไปช่วย cast นักแสดงในเรื่องคุณบุญเรื่อง
เลดี้
เลดี้เลดี้
ด้วยไหม
เลดี้บี
บี
Lady B หนูน่าจะเป็นการช่วย cast ออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ายังถ่ายฆาตกรรมจำไม่ได้ใน
อ๋อ
โอ้โหจะไม่จบ
วันนั้น
เออยังไม่จบ
อีก
ยังไม่ได้ปิดกล้องค่ะ
เออ
อ๋อ
ว่าพูดได้นะว่าเปิดไปแล้ว
ใช่ใช่เขาเปิดแล้วลูก
ใช่ค่ะเปิดไปแล้วก็ยังถ่ายวันนั้นคิวลงถ่ายไปตั้งเช้าจนถึงมืดแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
ป้าเองหนักใจไหมกับการมารับบท
Lady B มา
ใช่
ที่แน่ๆคือก็ต้องมีตารางเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนี่แหละที่บอกว่า มันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องใช้ภาษาจริงๆก็ต้องมีการฝึกแล้วก็มีการลงตารางเรียนล็อกคิวไว้สำหรับให้เราแบบเพราะว่า Lady B คือต้องใช้ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะ
อืม เยอะ
ชำนาญมากๆ
อืม
ค่ะก็จะต้องมีการฝึกฝนเรื่องนี้เพิ่ม
เพราะคุณบุญเรื่องเขาไม่ใช่คนไทยเนาะใช่ไหม
คือในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีบท
ในเรื่อง
ได้ชมปี
สนทนาที่เราจะต้องสอน
อืม
จัน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ชมปีนี้ไหมอิงฟ้า
อะไรนะคะ
ปีภายในปีนี้ไหม
ได้ชมปีนี้
ลุ้นว่าอาจจะเป็นสิ้นปีหรือว่าเป็นต้นปีหน้าแต่ในปีนี้เนี่ยจะมีให้ชมอีกหนึ่งเรื่อง
เออ
ที่ยังไม่ได้เปิดตัว
หนังเหรอ
เออ
ใช่ค่ะในช่วงสิ้นปีคิดว่าถ้าทุกคนได้ทราบ เรื่องก็น่าจะเซอร์ไพรส์พอๆกันเลยที่ดีเลย
ว้าว
อันนี้ฟ้าเองได้มีการไปทำการบ้านนะเพราะว่าพี่วัดเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากจะให้ฟ้าในออกมาในลุคนี้คือเป็นเซ็กซี่ที่แพงพยายามจะใช้ mood and tone ในภาพยนตร์ให้มันส่งให้มันดูเซ็กซี่แต่ก็ไม่ใช่แบบโป๊เปลือยเลย
ก็มีการทำบ้านต้องเรียนค่ะเพราะว่าเราเคยเห็น Lady B หรือว่ามา
Lady B
คุณบุญเรื่องเนี่ยในเวอร์ชั่น ที่เป็นผู้ชายกำกับมาแล้วสองสามเวอร์ชันใช่ไหมคะแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้หญิง
Lady B อ่า
พี่ดรีม ซึ่งเขาจะมีความ มองความเซ็กซี่ของผู้หญิงที่มันแบบไปอีกขั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำการบ้านถึงแม้ว่าเราจะแสดงละครได้ มีพื้นฐานการแสดงมาแล้วแต่สุดท้ายพอไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยบท คุณบุญเรื่องก็ยังไม่ใช่บทที่ง่าย ยากเหมือนกันต้องทำการบ้านค่ะ
แต่พี่วัดเห็นว่าบอกว่าวันถ่ายเราก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
วันนั้นหนูยัง พูดตรงว่ายังงงๆกันอยู่เลยอะเพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องติดๆกันอะไรเงี้ยก็ต้องนั่งจูนตัวเองก่อนว่าฉากนี้จะต้องเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเต็มที่ในทุกงาน
เย้
ขอบคุณค่ะ
อายืนสวยๆขอโทษขอโทษ
อิงฟ้าสวยเหมือนโดนัทไทยรัฐเลย
ไม่จริงไม่จริง
มาแล้วก็นี้นะ
โกหก
สวยครับ
โจยิ้มแล้วนะโจลอยแล้วนะ
ไปไหม
ฟ้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต้องมีนะหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสาม
อิงฟ้าบิดตัวมาทางขวามืออิงฟ้านิดนึงจ้า
อิงฟ้า ฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้าก็มีนะอิงฟ้า
แป๊บนึง
มันต้อง
อิงฟ้าอิงฟ้าก็มีนะ
อิงฟ้าหน้าไปทางไฟดีกว่า ได้แหละอิงฟ้าต้องพี่อ่ะ
อิงฟ้าบอกเดินพรมแดงวันนี้ไกลกว่าอีก
อิงฟ้าบอกไกลกว่าคานค่ะ
ยังไม่ได้นอน
ได้นอนยัง
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
เห็นแฟนคลับบอกว่าคนในคอมเมนต์ยูทูบบอกว่านึกว่าอิงฟ้าอยู่
เออใช่
เออ
อิงฟ้าจ๋า